วิดีโอนี้มีเนื้อหาที่พูดถึงเนื้อเรื่องส่วนสำคัญของ Star Wars The Acolyte episode ที่ หนึ่ง และ สอง นะครับ คุณผู้ชมที่ตั้งใจจะดูอยู่แล้วก็ให้หนีไปให้เร็วที่สุดนะ นอกจากนั้นอีกครึ่งหนึ่งของวิดีโอจะเป็นข้อมูลไทม์ไลน์ของจักรวาล Star Wars ผมทำเนื้อหานี้ขึ้นมาเพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้าใจโครงสร้างภาพรวมของจักรวาลนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะครับ รากฐานของ Star Wars นั้นมีจุดเริ่มต้นมาจากภาพยนตร์ Star Wars episode ที่ สี่ A New Hope ที่เป็นการนับหนึ่งให้กับ Skywalker Saga เรื่องราวนั้นว่าด้วยการผจญภัยของลุค Skywalker และกลุ่มกบฏที่ผนึกกำลังกันต่อกรโค่นล้มอำนาจของจักรวรรดิอันโหดร้าย ในขณะเดียวกันการต่อสู้ระหว่างลุคกับ Emperor Palpatine ก็เป็นภาพสะท้อนการเป็นขั้วตรงกันข้ามกันระหว่างอัศวินเจไดและก็ซิธลอร์ดผู้หลงใหลในศาสตร์มืด จากนั้นมหากาพย์ Skywalker ได้นำพาเราย้อนไปยังจุดเริ่มต้นของเด็กชายที่ถูกเชื่อว่าเขาจะคืนสมดุลให้กับจักรวาลอย่างอนาคิน Skywalker จากเด็กน้อยกลายเป็นพาดาวันหนุ่มแล้วก็ขึ้นสู่การเป็นอาจารย์เจไดอย่างเต็มตัว กระทั่งอนาคินได้เข้าสู่ด้านมืดของพลังครับ แปรเปลี่ยนให้เขากลายเป็นดาร์ธเวเดอร์ศิษย์เอกของ Emperor Palpatine ที่นำพา The Empire สู่ความรุ่งโรจน์ จากนั้น Skywalker Saga ไตรภาคสุดท้าย ตั้งแต่ภาค เจ็ด Star Wars The Force Awakens ไปจนถึงภาคที่ เก้า Star Wars The Rise of Skywalker จะบอกเล่าเหตุการณ์หลังจาก The Empire ล่มสลาย นิกายเจไดได้รับการฟื้นฟูภายใต้การนำของลุคสกายวอล์กเกอร์ครับทว่าเงามืดของซิธลอร์ดก็หวนคืนกลับมาอีกครั้งผ่านกลุ่มขั้วอำนาจใหม่ที่เรียกตนเองว่า The First Order Star Wars ฉบับภาพยนตร์ทั้ง เก้า ภาคจึงเป็นแกนกลางให้กับจักรวาล Star Wars ที่ถูกแตกแขนงออกไปผ่านสื่อบันเทิงต่างๆ ซึ่งสื่อเหล่านั้นจะทำหน้าที่ตีแผ่ขยายเนื้อเรื่องของจักรวาล Star Wars ให้กว้างขึ้น เช่น comic เกม หนังสือนิยาย และก็ทีวีซีรีส์ ฉะนั้นเพื่อให้คุณผู้ชมเข้าใจได้ง่ายๆนะครับ ต้องบอกว่า Star Wars จะมีการแบ่งยุคสมัยต่างๆของจักรวาล Star Wars เอาไว้ให้อยู่แล้ว พร้อมกับการระบุปีกำกับเอาไว้โดยระบบปีของจักรวาลนี้จะลงท้ายด้วยตัวอักษร บี บี วาย และก็ เอ บี วาย ที่ย่อมาจาก Before Battle of Yavin และ After Battle of Yavin ครับ ระบบวันที่ชนิดนี้คุณผู้ชมจะได้ยินและก็ได้เห็นบ่อยที่สุด ซึ่ง Battle of Yavin ก็คือเหตุการณ์ใน Star Wars A New Hope ที่ฝ่ายกบฏบุกโจมตี Death Star นั่นเอง เอาล่ะ Star Wars Timeline จะไล่เรียงกันไปตามนี้นะครับ Star Wars ภาคที่ หนึ่ง ถึงภาคที่ สาม และ Animation Series Star Wars The Clone Wars จะอยู่ในยุคที่ใช้ชื่อว่า Fall of the Jedi ยุคล่มสลายของนิกายเจไดที่เป็นผลมาจาก Order หกสิบหก ส่งผลทำให้เจไดกว่า หนึ่งหมื่น คนจบชีวิตลงครับ นำพาการสิ้นสุดมายังระบอบสหพันธรัฐแล้วกลายเป็นระบอบจักรวรรดิที่มีพาลพาทีนเป็นจักรพรรดิมีอำนาจเด็ดขาดสูงสุด ซึ่งระยะเวลาของ Fall of the Jedi จะอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อย บี บี วาย จนถึง สิบเก้า บี บี วาย เมื่อ The Empire เรืองอำนาจ เราจะเรียกยุคนี้ว่า Reign of the Empire ซึ่งช่วงเวลานี้จะเป็นเหตุการณ์ที่ตรงกับภาพยนตร์ Solo A Star Wars Story Animation Series The Bad Batch รวมไปถึงซีรีส์ Obi-Wan Kenobi ด้วยครับ Reign of the Empire จะใช้ระยะเวลาประมาณ สิบสี่ ปี นับตั้งแต่ สิบเก้า บี บี วาย จนถึง ห้า บี บี วาย ช่วงที่ สาม จะเป็นยุคที่จักรวรรดิยังมีอำนาจอยู่นะครับ แต่เรื่องราวที่ใช้ขับเคลื่อนช่วงเวลานี้ก็คือเหล่ากลุ่มกบฏที่เริ่มก่อตัว สร้างกลุ่มกำลังและก็connection ของฝ่ายต่างๆ เพื่อต่อต้านอำนาจของ The Empire นะครับ เราจะเรียกยุคนี้ว่า Age of Rebellion ซึ่งใช้เวลาประมาณ เก้า ปี ตั้งแต่ ห้า บี บี วาย จนถึง สี่ เอ บี วาย ภาพยนตร์และซีรีส์ที่บอกเล่าเหตุการณ์ใน Age of Rebellion ก็จะประกอบไปด้วย Animation Series Star Wars Rebel Rogue One A Star Wars Story และ Star Wars ภาคที่ สี่ ถึงภาคที่ หก นั่นเอง เมื่อจักรวรรดิล่มสลายสหพันธรัฐใหม่ได้ถูกก่อตั้งขึ้น ยุคนี้จะเรียกว่า The New Republic กินระยะเวลาประมาณ ยี่สิบเก้า ปี นับตั้งแต่ ห้า เอ บี วาย จนถึง สามสิบสี่ เอ บี วาย โดยภาพยนตร์ที่บอกเล่าเหตุการณ์ในช่วงเวลานี้ก็คือ The Mandalorian ซีรีส์เดี่ยวของ Ahsoka Tano และก็ The Book of Boba Fett จากนั้นก็จะเป็นสมัยล่าสุดของจักรวาล Star Wars นะครับ หรือก็คือ Rise of the First Order ที่เป็นเหตุการณ์ของ Star Wars ภาค เจ็ดถึงเก้า รวมไปถึง Star Wars Resistance ที่เล่าเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของ The First Order ว่าพวกเขาเกิดขึ้นมาได้ยังไง ฉะนั้นจากไทม์ไลน์โดยสรุปอันนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะเห็นภาพรวมกับลำดับเหตุการณ์ของ Star Wars Universe นะครับ จะได้เอาไปใช้ต่อยอดเพื่อรับชมจักรวาล Star Wars ได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น และสนุกขึ้นแน่นอน ซึ่งที่พิเศษมากๆก็คือภาพยนตร์และซีรีส์ของจักรวาล Star Wars ทั้งหมด Disney Plus Hotstar รับจบให้แล้ว อยากดูตอนไหนก่อนหลังคือมีหมด อีกทั้งในระบบจะมีการแบ่งหมวดหมู่เอาไว้ให้ด้วย เพื่อให้ง่ายต่อการรับชมนะครับ เช่นหมวดหมู่ที่เรียงตามไทม์ไลน์ หมวดหมู่แอนิเมชัน หมวดหมู่ซีรีส์ ภาพยนตร์ ตอนพิเศษ หรือว่า documentary ครับ คุณผู้ชมที่ชื่นชอบ Star Wars อยู่แล้ว หรือว่าสนใจอยากดู ก็สามารถเลือกบริการแพ็กเกจราคาพิเศษได้ด้วย หรือถ้าเลือกตามแบบผมเลยก็จะเป็น Disney Plus Hotstar Premium ค่าบริการแบบรายปีปีละ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ตกเดือนละประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ซึ่งสำหรับผมคือคุ้มค่ามากๆ เอาล่ะพูดถึงไทม์ไลน์ที่ไปข้างหน้าไปแล้วทว่า Star Wars ยังมีเหตุการณ์ในอดีตด้วยนะครับ ซึ่งยุคสมัยที่เป็นรอยต่อกับ Fall of the Jedi ก็คือยุค High Republic และก่อนหน้านั้นถัดไปอีกก็คือ The Old Republic และ Dawn of the Jedi โดยทั้ง สาม ช่วงเวลานี้จะถูกนำเสนอผ่านหนังสือนิยาย comic และก็เกมเท่านั้นครับ recap ให้นะครับว่า Dawn of the Jedi และ The Old Republic จะเป็นเหตุการณ์เมื่อประมาณ สองหมื่นห้าพัน บี บี วาย ซึ่งนับได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเจไดรุ่นแรก เป็นช่วงเวลาที่พวกเขาเริ่มต้นเรียนรู้วิถีแห่งพลัง และคิดค้น lightsaber ขึ้นมาเป็นอาวุธประจำตัว ว่ากันว่าสภาเจไดก่อตั้งขึ้นในช่วงเวลานั้นเช่นกันครับ ห้าพัน ปีต่อมาสหพันธรัฐได้ถูกก่อตั้งขึ้น เกิดเป็นรัฐพันธมิตรระหว่างดวงดาวต่างๆ ซึ่งก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของกลุ่มดาวแกนกลางหรือว่า Core World ที่ใช้เป็นสถานที่สำคัญในเรื่อง เช่นคอราซอง โคเรเลีย และก็อัลเดราน อดีต สองหมื่นห้าพัน ปีจึงเป็นระยะเวลาที่นานมากๆ และเปิดกว้างให้ผู้แต่งกับทีมสร้างสื่อบันเทิงต่างสามารถเข้าไปเสริมเติมแต่งเหตุการณ์สำคัญมากมายลงไป ซึ่งประเด็นในเรื่องบางอย่างก็ถูกส่งต่อมายังเหตุการณ์ในยุคหลังด้วยนะครับ เช่นตำนานที่ว่าด้วยชาวแมนดาลอร์ที่ได้รับเลือกให้เป็นอัศวินเจไดผู้ใช้ Darksaber เป็นอาวุธอย่างทาวิสลา ตัวละครคนนี้จะถูกพูดถึงครั้งแรกใน Star Wars Rebels และ Darksaber ยังถูกส่งต่อจนมาถึงเรื่องราวของ The Mandalorian อีกด้วย ปี สองหมื่นห้าพัน บี บี วาย จนถึง หนึ่งพัน บี บี วาย จะถูกนับให้เป็นยุค The Old Republic นะครับ ยุคนี้สิ้นสุดลงด้วยเหตุการณ์สงครามระหว่างเจไดและซิธลอร์ด ซึ่งฝ่ายเจไดและสหพันธรัฐเป็นฝ่ายชนะ จากนั้นพวกเขาใช้เวลา ห้าร้อย ปีเพื่อบูรณะและพัฒนาระบบ Republic ให้กลับมาเจริญรุ่งเรือง และนั่นทำให้จักรวาล Star Wars เข้าสู่ยุค High Republic ที่เริ่มนับหนึ่งในปี ห้าร้อย บี บี วาย จนถึง หนึ่งร้อย บี บี วาย High Republic นั้นเป็นยุคทองของระบอบสหพันธรัฐและนิกายเจได ซึ่งเมื่อ Core World เข้าสู่ความสงบ ความสนใจจึงพุ่งเป้าไปยังหมู่ดาวเคราะห์ในวงโคจรรอบนอก หรือที่เรารู้จักที่นั่นในชื่อ The Outer Rim สหพันธรัฐได้ขยายอาณาเขตการปกครองออกไปยังพื้นที่เหล่านั้นครับ ในขณะที่คณะเจไดก็ได้รับหน้าที่ให้ออกสำรวจอวกาศไปยังดินแดนที่ไม่เคยมีใครไปมาก่อน นำไปสู่การสร้างฐานและวิหารบนดาวต่างๆ ที่ตั้งอยู่ภายใน Outer Rim เกร็ดความรู้เพิ่มเติมก็คืออาจารย์โยดาถือกำเนิดขึ้นในปี แปดร้อยเก้าสิบหก บี บี วาย จากนั้นเมื่อเติบโตขึ้นนะครับ เขาก็ได้รับการคัดเลือกและฝึกฝนในวิถีแห่งเจได กระทั่งเมื่อเข้าสู่ช่วง High Republic อาจารย์โยดาก็นับได้ว่าเป็นเจไดที่เก่งกาจและได้รับการเคารพนับถืออย่างมาก ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ที่เราจะได้เห็นอาจารย์โยดาในซีรีส์ The Acolyte อีกด้วยครับ The Acolyte เป็นซีรีส์ Live Action เรื่องแรกที่เลือกใช้ไทม์ไลน์ หนึ่งร้อย ปี ก่อนเหตุการณ์ใน Star Wars Episode ที่ หนึ่ง The Phantom Menace นั่นเท่ากับว่าช่วงเวลาที่เกิดเรื่องก็คือปี หนึ่งร้อยสามสิบสอง บี บี วาย ซึ่งนับได้ว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายก่อนสิ้นสุดยุค High Republic เรื่องราวนั้นบอกเล่าเกี่ยวกับความมืดที่ซ่อนเร้นอยู่ท่ามกลางความสงบสุขของกาแล็กซี่ ภายใต้การดูแลปกป้องโดยเจไดและสหพันธรัฐนะครับ บนความเชื่อที่ว่าซิธลอร์ดได้หายสาบสูญไปแล้วจากสงครามการต่อสู้เมื่อหลายร้อยปีก่อนแต่หารู้ไหมว่ามีผู้ที่ใช้พลังด้านมืดเกิดขึ้นแล้ว และหนึ่งในนั้นคือมือสังหารที่ยอมปรากฏตัวเพื่อแก้แค้น ฝาแฝดที่เป็นตัวละครขับเคลื่อนเรื่องราวนั้นมีบ้านเกิดบนดาวเบรนด็อกเมื่อ สิบหก ปีก่อน เมย์คือคนที่จุดไฟเผาบ้านเกิดจนนำพามาซึ่งการสูญเสียคนในครอบครัว ทว่าฝาแฝดของเธอโอชาในวัย แปด ขวบเป็นคนเดียวที่รอดมาได้จากการช่วยเหลือของโซ อาจารย์เจไดที่ประจำอยู่บนดาวดวงนั้น โซรับโอชาเป็นศิษย์แห่งนิกายเจไดนะครับ แต่ว่าท้ายสุดเธอก็ไม่ประสบความสำเร็จในการฝึก เพราะจิตใจยังไม่อาจปล่อยวางไปจากความผูกพันที่มีต่อคนในครอบครัวได้ หญิงสาวจึงถอนตัวออกมานะครับ แล้วก็ผันตัวเองไปเป็น mechanic ช่างซ่อมยานที่ต้องเสี่ยงอันตรายออกไปบริเวณด้านนอกตัวยานที่กำลังขับเคลื่อนไปในอวกาศ mechanic เป็นอาชีพที่ผิดกฎหมายของสหพันธรัฐนะครับ เพราะพวกเขามองว่ามันเป็นงานที่อันตราย งานซ่อมยานนอกอวกาศจึงมีกฎข้อบังคับว่าจะต้องใช้ droid เป็นคนซ่อมเท่านั้น ทว่าด้วยทักษะที่ร่ำเรียนมาก็ทำให้โอชามั่นใจในฝีมือของเธอ หญิงสาวจึงรับงานนี้ แล้วก็เปลี่ยนยานที่ว่าจ้างเธอไปเรื่อยๆเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพ ลักษณะนิสัยของโอชาจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง และพร้อมจะช่วยเหลือคนอื่นแม้ตนเองกำลังตกที่นั่งลำบากทว่าตลอด สอง episode แรกของซีรีส์นะครับ เธอยังไม่มีวี่แววว่าจะเป็นคนที่สามารถใช้พลัง Force ได้ จะมีปรากฏการณ์แปลกประหลาดแค่อย่างเดียวที่เกิดขึ้นกับเธอก็คือความฝัน โอชาจะฝันเห็นเมย์อยู่บ่อยๆครับ ซึ่งทุกครั้งที่เห็นนิมิตก็ดูเหมือนว่าเธอจะเชื่อมต่อและก็สามารถสื่อสารรับรู้การกระทำของเมย์ได้
I'm here to kill you.
เมย์เปิดตัวในฐานะนักฆ่าที่ได้รับการฝึกให้ใช้พลัง Force ควบคู่กับอาวุธลับของเธอ ทักษะของเมย์จึงชวนให้คิดถึงชิโนบิที่แพรวๆด้านการต่อสู้ โดยเฉพาะความรวดเร็วและความคล่องแคล่ว เมย์รอดมาได้จากเหตุการณ์เมื่อ สิบหก ปีก่อน ทว่าเนื้อเรื่องยังไม่ได้เฉลยนะครับว่าใครเป็นคนช่วยเธอออกมา แรงขับเคลื่อนของเมย์คือการแก้แค้นเจไดสี่คนที่ประจำการอยู่บนดาวบ้านเกิดในค่ำคืนที่เกิดเพลิงไหม้ และคนแรกที่เธอเข้าจู่โจมก็คืออาจารย์อินดารา เธอได้ใช้ทักษะและเล่ห์เหลี่ยมทั้งหมดที่มีเพื่อกำราบเป้าหมาย แต่ว่าในขณะเดียวกัน เธอก็แสดงความปราณีให้เห็นว่าต้องตัดสินใจจบชีวิตชาวเมือง เมย์ยั้งมือเพราะรู้ว่าเจ้าของร้านคนนี้มีลูกที่ต้องดูแล มันจึงสะท้อนให้เห็นว่าความแค้นไม่ได้ทำให้เธอหน้ามืดตามัวถึงขนาดที่จะฆ่าคนแบบไม่เลือกหน้า เมย์จะมีสหายร่วมภารกิจหนึ่งคนนะครับ เขาชื่อว่าไคเมีย ผู้ทำหน้าที่เป็นฝ่ายสนับสนุนให้กับเธอ ทางด้านข้อมูลข่าวสาร ให้คำแนะนำและจัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับปลิดชีวิตเป้าหมาย ข้อสังเกตที่สำคัญเกี่ยวกับเมย์ก็คือ เธอจะมีสัญลักษณ์วงกลมสีขาวที่บริเวณหน้าผาก เธอเข้าใจมาตลอดว่าพี่สาวได้ตายไปแล้ว และการกระทำของเมย์จะถูกส่งต่อให้กับโอชารับรู้เสมอครับ สังเกตว่าทุกครั้งที่ลงมือมันจะมีปรากฏการณ์แปลกๆที่สื่อสารไปให้โอชารับรู้ได้เรื่อยๆ ทั้งผ่านภาพในฝันและการเห็นนิมิตของน้องสาวในวัยเด็กที่เป็นผู้นำทางไปยังจุดเกิดเหตุพี่น้องฝาแฝดจากสอง episode แรกทำให้เราสัมผัสได้อย่างชัดเจนนะครับว่าทั้งสองมีปมลี้ลับบางอย่างที่ชวนให้ติดตามมากๆ โดยเฉพาะข้อความในวัยเด็กที่บอกว่าเธออยู่กับฉัน ฉันอยู่กับเธอ เป็นหนึ่งเดียวกันแต่ว่ากำเนิดเป็นสอง ดังที่ดวงดาวอยู่เบื้องบนและทะเลที่อยู่เบื้องล่าง ฉันให้ตัวตนเธอและเธอให้ตัวตนฉัน
As above sits the stars, and below lies the sea. I give you you.
And you give me me.
เจไดคนแรกที่ปรากฏตัวใน episode ที่หนึ่งก็คืออาจารย์อินดารา เมย์พบเบาะแสของอินดาราบนดาวยูเอดะ เธอจึงมุ่งหน้าไปยังที่นั่นพร้อมกับการขอท้าสู้ อินดาราเป็นเจไดที่เพียบพร้อมไปด้วยทักษะการต่อสู้ระยะประชิด การใช้ lightsaber และก็ Force Power นั่นทำให้การรับมือคู่ต่อสู้อย่างเมย์นั้นไม่ใช่เรื่องยากครับ แต่ทว่าด้วยกลอุบายและการใช้เหยื่อล่อเพื่อดึงความสนใจของอินดารา ที่จำเป็นจะต้องปกป้องผู้อื่นก็นำไปสู่การเปิดช่องโหว่นำพาจุดจบมาสู่อาจารย์เจไดคนแรก อินดาราเป็นเพื่อนกับโซ และเป็นหนึ่งในสี่เจไดที่ประจำการอยู่บนเบรนด็อก เธอเป็นคนที่เสนอให้ยุติการฝึกฝนของโอชาด้วยนะครับ แต่เนื้อเรื่องก็ยังไม่ได้เฉลยเหตุผลนะครับว่าทำไม และถ้าอ้างอิงจากใน trailer เราจะได้เห็นฉากย้อนอดีตของเธอเมื่อ สิบหก ปีก่อนอย่างแน่นอน ยอดฟานดา อัศวินแห่งเจไดออเดอร์ที่ร่ำเรียนฝึกวิชามาพร้อมกับโอชา ยอดสำเร็จการฝึกฝนจนได้เป็นอาจารย์เจได เขาได้รับหน้าที่ให้มาจับตัวโอชาที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนสังหารอาจารย์อินดารา พร้อมกับทาซิโลวาลูกศิษย์ของเขา ยอดจะเป็นเจไดไนท์ที่มีความเถรตรง ยึดมั่นในกฎระเบียบหน้าที่ และมีความเนียบในการแต่งกาย ในขณะเดียวกันเขาก็เป็นคนรอบคอบและระแวดระวังตัวอยู่เสมอ อาจารย์โซณปัจจุบันนั้นทำหน้าที่สอนเด็กๆภายในวิหารเจไดบนคอรัสซองครับ เขาเป็นเจไดที่มีความสามารถและเข้าถึงแก่นความรู้ของนิกายเจไดเป็นอย่างดี ทว่าอาจารย์โซก็เสมือนมีความแปรปรวนภายในจิตใจให้เรารู้สึกได้ครับ ท่าทีของเขาทำให้เราสัมผัสได้ว่าโซน่าจะมีปมในใจบางอย่างในอดีต และมันยังรบกวนจิตใจของเขาจนมาถึงปัจจุบัน พาดาวันคนปัจจุบันที่คอยติดตามโซก็คือแจ็คกี้ ที่จะร่วมปฏิบัติภารกิจตามจับตัวเมย์ไปพร้อมกับโซและยอดฟานดา อาจารย์เวเนสตราเป็นตัวละครดั้งเดิมที่เคยปรากฏตัวในหนังสือนิยายมาก่อน เธอเกิดในช่วงปี สองร้อยสี่สิบแปด บี บี วาย ครับ และรับตำแหน่งอัศวินเจไดตั้งแต่อายุได้ สิบห้า ปีเท่านั้น ปัจจุบันเธอมีอายุมากว่า ร้อย ปีแล้วล่ะครับ ซึ่งบทบาทของเธอจะทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาและออกคำสั่งภารกิจต่างๆให้กับโซและลูกทีม เจไดคนที่สามที่ถูกเมย์ล็อกเป้าก็คืออาจารย์ทอบิน ทอบินประจำการอยู่บนดาวโอเลกา ซึ่งเขาณปัจจุบันกำลังเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่า The Barrage Vow คำอธิบายบอกว่ามันคือการให้สัตย์สาบานโดยเจไดนะครับที่จะยุติบทบาทหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับ Jedi Order เพื่อการอยู่กับตัวเองซึมซับและเข้าถึงแก่นของ The Force โดยสมบูรณ์ และจะไม่ข้องเกี่ยวกับสิ่งรบกวนภายนอกใดๆอีกเลย The Barrage Vow จะมีบริบทเป็นการกระทำที่แสดงถึงการสำนึกผิดและการไถ่บาปของเจไดอีกด้วยครับ ซึ่งอาจารย์ทอบินอยู่ในสถานะนี้มากว่า สิบ ปีแล้วละครับ กระทั่งเมื่อเมย์มาถึง เธอยื่นขวดยาพิษให้เพื่อเป็นข้อเสนอให้ทอบินได้รับการให้อภัยจากเธออาจารย์ทอบินลืมตาขึ้นอีกครั้งพร้อมกับน้อมรับข้อเสนอด้วยความเต็มใจ ก่อนตายเขาได้ขออภัยเมย์พร้อมกับบอกว่าสิ่งที่เขาทำลงไปตอนนั้นเขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว แต่ทว่ามันกลับกลายเป็นปมในใจที่ทำให้เขารู้สึกผิดมาตั้งแต่บัดนั้น เอาละครับอาจารย์เจไดคนสุดท้ายที่เคยประจำการอยู่บนดาวของสองพี่น้องฝาแฝดก็คือเคลนักกา เคลนักกาเป็นเอเลี่ยนสายพันธุ์วุกกี้แบบเดียวกับชิวบักก้านะครับ ซึ่งเราจะได้รู้ประวัติของตัวละครนี้ใน The Acolyte episode ที่สามกันต่อไปแฟรนไชส์ Star Wars ทุกภาคก็จะต้องมาพร้อมกับ droid ใหม่ๆอยู่เสมอ The Acolyte ก็ไม่พลาดที่จะนำเสนอพิป droid ชนิดพกพาของเมย์ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันหลากหลาย ตั้งแต่การเป็นอุปกรณ์สำหรับเชื่อมโลหะ มี skill ดับเพลิงในตัว ชาร์จกับแท่นชาร์จได้ และยังถอดแยกชิ้นส่วนระหว่างหัวกับลำตัวเพื่อใช้เป็นตัวช็อตไฟฟ้า ปลดล็อกกลไก แล้วก็ยังมีฟีเจอร์อุปกรณ์สื่อสารได้แบบครบจบในตัวเดียวจอมวายร้ายที่เป็นอาจารย์ของเมย์และไคเมียยังไม่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง เราจะรู้แค่ว่าหมอนี่ใช้ lightsaber สีแดงแบบเดียวกับซิธลอร์ด และเมย์ต้องสังหารเจไดทั้งสี่คนให้สำเร็จเพื่อทำให้อาจารย์ผู้นี้พอใจ โดยตอนจบ episode ที่สองนะครับ เธอสังหารสำเร็จแล้วสองคน ซึ่งก็คืออาจารย์อินดาราและก็อาจารย์ทอบิน และแค่อาจารย์โซและอาจารย์เคลนาก้าที่เธอจะต้องกำจัดให้ได้ ความน่าสนใจจากคำพูดของซิธลอร์ดคนนี้ก็คือการกล่าวถึงความฝัน เขาบอกว่าเจไดมักอยู่ในความฝัน ความฝันที่พวกมันเชื่อว่าทุกคนมีร่วมกัน หากโจมตีด้วยอาวุธเจ้าจะล้มเหลว ดาบหรือเลเซอร์ไม่อาจทำอะไรมันได้ หากแต่เป็นศิษย์ ศิษย์สังหารได้โดยไม่ต้องใช้อาวุธ ศิษย์นั้นสังหารความฝัน ซึ่งคำว่าศิษย์ในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า Acolyte ประกอบกับคำบอกใบ้ของเขายังนำไปสู่วิธีสังหารทอบินด้วยยาพิษอีกด้วย
An acolyte kills without a weapon. An acolyte kills the dream.
เอาละครับความคิดเห็นของผมหลังจากดู The Acolyte จบ สอง ตอนผมมองว่านี่คือซีรีส์ที่มีเรื่องราวที่แตกต่างจาก Star Wars ภาคที่ผ่านๆมา มันแปลกใหม่ด้วยแง่มุมของการสืบสวนสอบสวนค้นหาความจริง เราจะอยากรู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเมื่อ สิบหก ปีก่อน เพราะตัวละครหลายคนดูเหมือนจะมีความลับบางอย่างที่ไม่อยากให้ใครรู้ ประกอบกับความรู้สึกผิดที่เป็นแผลเป็นในใจ ผมเชื่อว่าเหตุการณ์ย้อนอดีตน่าจะสร้างความตื่นเต้นให้กับเราได้แน่ๆไม่มากก็น้อยครับ ในขณะเดียวกันซีนต่อสู้ก็ให้ feeling แบบผสมผสานทั้งภาพยนตร์กำลังภายในซามูไรปะทะชิโนบิกับการกวัดแกว่ง lightsaber ผมรับประกันเลยว่าฉากสู้ไม่ซ้ำ Star Wars ภาคไหนแน่นอน คุณผู้ชมเลยครับดูซีรีส์ The Acolyte จนถึงตอนปัจจุบันแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาแบ่งปัน คอมเมนต์มาป้ายยาคุณผู้ชมคนอื่นๆที่ยังไม่ได้ดูกันได้นะ หรือถ้าคุณผู้ชมชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ย้ำอีกครั้งก่อนจากกันไปว่า The Acolyte ฉายแล้ววันนี้ที่ Disney Plus Hotstar นะครับ โดยจะฉายตอนใหม่สัปดาห์ละหนึ่งตอนรวมทั้งหมด แปด ตอน และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดแล้วละครับสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ